เอาเก็บแตงแล้วเก็บแตง ไม่ต้องหิ้ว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 เอาถังตั้งเป็นที่ ถังตั้งเป็นที่ เก็บมาเอามันนัก มันนักลูกมันนักอ่ะเก็บขนใส่โน่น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  ไม่เก็บอันนั้นไม่เก็บเอาที่ที่พ่อเก็บ มันนัก เอาเก็บแตงใส่ อ่าเก็บแตงใส่ใส่ถังเลย เก็บแตงใส่ถัง เก็บใส่ถังเลยเออนั่นละเก็บใส่ถังเก็บใส่ถังลูก เอาโชว์งามๆหน่อยสิ อ่าเอาแตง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 ลูกงามๆกับลูกสองสองลูกนะสองลูก เออเด่นแหละงามๆเออใส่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  มาเก็บแตงครับอีกอะ ไหนว่าเหรอ มา
เก็บแตงครับ
มาเก็บแตงครับ มาช่วยใครนะ หยุดมาช่วยใครนะ
ช่วยแม่
ช่วยป้อก่อน
ช่วย
ช่วย เก็บแตงแล้วเอาขายครับใคร
ขายกับผู้ลูกค้าสิ
ขายให้พ่อค้า ประยุทธ์โตมาจะทำแตงไหมครับ
ถามดิ
โอ้เก่งมากๆเลยนายยกมือสิ
ผมชอบหมุนแตง
ผมชอบขนแตง
ตายยากผม
สองมือกับสองมือกับอบอบเลยเออนั่นแหละ
เต็มเลย
เออเต็มถังแล้ว
เอาถังมาเลยพ่อ
เออ เดี๋ยวพอเอาถังมาให้
เอาวางไว้ตรงนั้นนะ
อ่ะ ประยุทธ์ตามแม่ไปไป ใส่ให้หมดเลย
เยอะมาก
ใส่อีก เยอะมากเลยวันนี้เยอะมากเลยอ่ะไปไปช่วยหาแม่ไปไปหาแม่ไปไปไปไหน
พ่อผมไปเอาถังก่อน
ฮะ
เอาถัง
เข้าช่องที่สองเลยลูกช่องที่สองเลย เข้าช่องที่สองเลยครับ เอาถังมาถังมา
จะนิ่งไปเข้าไปอย่างนี้
เข้าช่องที่สองแล้วครับช่องที่สองเลย เออไปเก็บเลยช่องที่สอง เก็บเลย เบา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  เอาคุณแม่คุณแม่ แม่คุณแม่ประยุทธ์ ใส่ถังเลยครับ
ตรงนู้นอีก
เออเก็บให้หมดก่อนครับเก็บให้หมดก่อน พอหิ้วไปไหม
เนี่ยอะไรแบบนี้
ไอ้หิ้วมันนักนะ ฮะ ใช้แรงงานเด็กไม่ผิดกฎหมายหรอกเนาะ เพราะมันเป็นลูกของเรา มันกินเยอะกว่าเราอีก กี่ขวบแล้วครับเราน่ะ หกขวบครับ หกขวบครึ่งไปมันหนักเอามันไปไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ตรงนู้นอีก
เออ ดูแปลงของเราแปลงแตงของเรา โอ้ ท่านผู้ชมมาดูเด็กนี่ใช้แรงงานเด็ก ใช้ให้เป็นประโยชน์ กินอย่างเดียวฝึกเป็นอาชีพมาทางนี้มาทางนี้กลับมาทางเดิม กลับไปทางเดิมไป จะได้เรียนรู้ ไม่ให้มานั่งเคลียร์โทรศัพท์นั่นแหละไม่ได้ ไปมาทางนี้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  ทางนี้โอ้แตงแตงแตงเต็มถังละเต็มถังละ เข้าช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ไปเข้าช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
เริ่มอีกไม่อีก
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ อ่ะเก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่นี่เก็บใส่เก็บใส่ พ่อเก็บให้แล้ว
พ่อใครวางเนี่ย
พ่อเอง ไหนมีลูกนี่โตไหมไม่ไม่โตเอาไว้ก่อน
มันเยอะ
พรุ่งนี้ค่อยเก็บตรงนั้นน่ะเอาใส่เก็บใส่
โตไว้นี่ก่อน
ครับ นู่นคุณแม่อยู่นู่นคุณแม่ประยุทธ์กัน คุณแม่ประยุทธ์อยู่นู่น
ตรงนี้ยัง
คุณแม่ประยุทธ์อยู่นู่น
ยังไม่เต็มถัง
ยังไม่เต็มถังไปหยิบมาไปหยิบมามันต้องหิ้วมันต้องหิ้วมันหนัก
เฮ้ย
อันนี้ไงนี่ไงข้ามแล้วนี่ข้ามแล้วนี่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 กองนี่ นี่หยิบไปใส่ถังเร็ว เอาไปใส่ถังหยิบไปหยิบไปไม่ต้องวิ่ง หยิบแต่แทงแปลงไป ไป
ให้เขาถังก่อน
เอาถังก่อนโอ้คุณแม่มาอีกแล้วคุณแม่คุณแม่ได้กี่ถังแล้วครับ
สี่ถัง
สี่ถัง นี่จะได้จากซาวถังแบบนี้เนาะ อ่ะวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไปเก็บข้าวโพดมา ไปเอาถังไปข้างในเลย
ใส่ทางนี้เข้าช่องนี้แหละเข้าช่องนี้
ใส่ถังนี้
ใส่ถัง
ไปไปนู่น
ไป ไอเสื้อเขียวไป เธอก็หิ้วไปสิเทก่อนสักถังหนึ่ง
แต่นี่มันตัวเล็กอ่ะป่ะ
โอ้แต่มันไม่งามลูกใส่ เอาเอาเอาลูกตรงๆดิลูกตรงๆมาโชว์หน่อยสินี่นี่ลูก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 นี่ อีกอันนึงลูกนี่ลูกนี่อีกอันที่สองนั่นน่ะนี่ลูกนี่ลูกนี่ ลูกนี้สวยครับผม เอาสวยครับผม
อาใจใจเย็บ
โอ้ เก็บใส่ถังเข้าไป วันนี้วันอะไรนะวันเสาร์ มาช่วยพ่อแม่เก็บแตง ใส่ถัง ไปขายตลาด วันนี้เราจะได้สักกี่บาทประยุทธ์
หนึ่งพันบาท
โอ้ต้องต้องมากกว่านั้นสิสองพัน
สองพันบาท
เออเมื่อวานได้สองพันสอง
วันนี้
วันนี้จะได้สองพันเท่าไหร่
สองพันบาท
ห้าไปเลยเอาไปห้าห้า
เอาเยอะๆกว่านี้
เออ เอาเยอะๆเลย เออโตมาต้องไม่ต้องไปทำงานละกรุงเทพนะ
ผมต้องไปทำงานกรุงเทพ
ไม่ต้องไปทำละปลูกแตง
ปลูกแต่วันนี้ได้
เออปลูกแตง ไม่ต้องไปรับจ้างใคร
ถ้าเด็กตัวประยุทธ์จะหมุนใส่ได้ไม่ได้
เอ อฝึกฝึกฝึกแล้วพ่อจะสอนให้ ปลูกแตงขายดีกว่า
ผมอยากหมุนใส่เองไปที่ดาวหน่อย
เอออาชีพอิสระ
ก็ไปก็มาจูอย่างนี้
เออ อ่ะอุ้มมาเยอะๆเลยครับอุ้มมาเยอะๆเลย
อ๋อน้ำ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 
น้ำไม่เป็นไร ธรรมดาน้ำแตงน้ำแตงไม่ต้องเป็นยัง
พ่อจะพ่นยาแต่ก็
โอ้พ่นฮอร์โมนลูก
พ่อพ่นเนี่ย
พ่นปุ๋ยพ่นฮอร์โมนมันนักไม่ต้องมาไปอุ้มไปมาไปอุ้มมาจับมา
พ่อยกมาน่ะ
เดี๋ยวพ่อจะยกไปให้ อ้าว หนักแล้ว ใส่
ทางรุ่นนี้
มีอีก
ข้างในก็มี
นี่ก็มียังไม่โตเอาที่เด็ดไปก่อนเอาที่ประกองไว้
อันนี้ใหญ่แล้ว
มันใหญ่แล้ว
ตรงนี้ยังไม่ใหญ่
ตอนนั้นยังไม่ใหญ่เอาที่เก็บมันใหญ่แล้ว ใส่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 ให้หมดให้หมดให้หมด
อ่าเจ็บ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  ดูไปเตะเปล่า
ยุดอยู่โรงเรียนเลยครับ
จนจนร่างรวง
ชุมชนบ้านเลยนะ
ป้ารวง
เอาชัดๆบ้านบ้านเลยนะ
ป้ารวง
บ้านหลวงครับ
เออ
ชั้นอนุบาลเลยครับ
อนุบาลสาม
สามจะขึ้นปหนึ่งปไหนครับ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าจะขึ้นปหนึ่งโอ้ไม่ใช่แล้วเทอมหน้านู่น
เธอ วันหน้าไม่ได้อยู่กับคุณขวัญแล้ว
มันได้อยู่ครูขวัญแล้ว
จะได้ไปสอน โรงเรียนที่ต่างอำเภอใหม่
เออ ผมชื่อเด็กอะไรนะ
เด็กชายคิดเดียว
ชัยประยุทธ์เร่งเร็ว
เต็มเลยพ่อ
เต็มแล้วเดี๋ยวป้าไปเอาถังก่อนนะ อ่ะตามมาตามมาเดินหน้าตามไปเร็วเร็ว นี่มันหลำตาดิแกนหนึ่งแล้ว โอ้ยมันหลำตาอยู่นี่นี่ นู่
ขลำตามันนอนอยู่
เออ มันนอนอยู่เองแม่งอยู่นี่เด็ดมันเลย
บอกเมื่อคืนมันนอนตัว
อันนี้ยังใช้ไม่ได้โอ้ไว้ก่อนไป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  ไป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 มาที่มาทางนี้
เอามานี่สิ
เออ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง เด็กพะเยา เด็กพะเยาครับ
สู้พ่อกับได้
ผมเป็นเด็กพะเยาอำเภอเชียงม่วนครับ
ผมสู้พ่อกับได้
เออ นี่ดูถังนี่ดูยุทธนี่ไหนถังนี่ไหนนี่ไหน
แน่พ่อ
นี่แน่นอนนั่นน่ะถังน่ะ
ฟังดู
นี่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 
พ่อแน่
มาเก็บช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ยังไม่หมด
ข้างแตงมันติดกันน่ะ
อ๋อมันติดกันไป ไป วันนี้วันเสาร์วันที่อะไรยี่สิบห้ากุมภา
ไม่ใช่ ยี่
สองพันห้าร้อยหกสิบหกเออ
หกสิบ สองเดือนกุมภาพันธ์
เดือนกุมภาพันธ์ ไปเดินไปไปไปข้างหน้า
ตรงนู้นเจอแล้ว
ลูกเป็นลูกใครครับ
คุณพ่อ
พ่อชื่ออะไร
ลูกพยนต์
พ่อโยนแม่นะครับ
นี่มอน
แม่มอน แม่โอเลยนะ
โอมาชัยวงศ์
เออพ่อชื่อปะอะไรนะ
ไปจุดเร็ว
ปะยุทธปะยูน
ว่า นี่เลขสามนี่เลขสอง
เออสามสองไป เก็บใส่ครับเก็บใส่ ร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ
หนาปะ
ไม่ปักไม่เป็นไร
หนู
ร้อนไหมครับ
ร้อนสิ
สู้ไหมครับ
ไม่สู้
สู้อีกอะ สู้ครับ
อีหยังเนี่ยพ่อ
ผ้ายางคุมแปรง เอาใส่ใส่ใส่
อ่า ถ้ามันไม่คุมแปลงมันจะไม่ออก
ถ้าไม่คุมแปรงน้ำก็แห้งหมดเลย
ถ้าคุม
หญ้าก็จะออกเยอะ ไป
ออกเยอะมาก
ไป เดินไปอีกอีกกองนู่นกองนู่นไป
เดี๋ยวอีกเอ๊ะ
อ้าวเก็บ
ไอ้
เก็บใส่เลี้ยงดีๆ ไม่เป็นยางใส่ไป อ่า
ไอ้มันนอนตายไปแล้วอะ
ให้มันรู้ไปมันไม่ตายหรอก แค่น้ำปักมือน่ะนะ พ่อโดนปักมากกว่านี้อีก
เขาก็หัวปักนะ
เออ
หมูเป็นแข็งแรง
มือเป็นแข็งแรง
มือผมเนี่ยแข็งแรงมาก
ครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับก่อนนะ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า